ค่ำคืนนี้มันยังไม่จบครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับผมกับเพชรทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด เพชรครับผม จะพูดเร็วทำไมวะเนี่ย <laughs> วันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับโอ้โหมาแล้ว มันคือ skin ใหม่ตู้สุ่ม Evo ในเซ็ตแรมเพจนั่นเองนี่ครับผมว้าวเดี๋ยวกูดูแบบเต็มๆหน่อย เป็นไง โคตรจะอันตราย มันจะพอปะเนี่ยมีกี่สีเอามีสี่สีรอบนี้มีแค่สี่สีเออแต่ Evo มันก็มีสี่สีอยู่แล้วปะ อ่ะ status นะครับผมในส่วนของสีแดงนะครับผมบวก damage สอง rank หนึ่งนะครับตัวนี้บวกเป็น damage สองแม่นยำเอ้ย damage หนึ่งแม่นยำสองสีม่วงนี่ดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมดูนะครับบวกเจาะเกราะสองบวกเจาะเกราะสองกับ rank หนึ่งนะครับแล้วก็ สีสุดท้ายเนี่ยถือว่าก็ดีบวกยิงเร็วหนึ่งนะครับกับ rank สองอันนี้ถือว่าถือว่าดีเลยอะผมผมให้สีสุดท้ายเนี่ยถือว่าแบบใช้ได้เลยเออถือว่าใช้ได้เลยผมบอกให้แล้วก็ skin ปืนก็ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่อะถูกป่ะ skin ปืนไม่ได้ขี้เหร่เลยนะนี่คือสวยนะนี่คือดูดีเลยสีม่วงนี่มาแบบว่าแนวแบบอามาเฮดนิดนึงนะครับผมเนบูล่าโอ้โหชื่อแม่งก็เท่แล้วเนบิวล่าดิพูดผิดบิวล่าบิวล่าเออสวยดีแต่ผมพูดจริงนะไอ้สีแดงเนี่ยไม่ได้มีความแบบไม่ได้มีความสวยเลย หยอกหยอกหยอก หยอกสีแดงสวยสีแดงสวยแต่ว่าสถานะปืนมันแค่ก่ำไปเท่านั้นเองนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยจะสุ่มมันนี่แหละนะครับสุ่มสีแดงเนี่ยแล้วก็แจกนะครับอย่าลืมนะไอดีนี้ผมจะแจกแล้วนะครับใน อ่าสัปดาห์นี้นะครับวันเสาร์นะครับวันเสาร์สัปดาห์นี้นะครับก็คือวันที่อ่าวันที่สิบแปดนะครับผมจะแจกไอดีนี้ในวันที่สิบแปดนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ยเรามีชุดใหม่ด้วยนะ มีชุดใหม่ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวนี้ก่อนดีกว่า ผมสามารถข้ามแอนิเมชันได้ไหมเออดีมากมึงมีระบบนี้ก็ดีจะได้ไม่ต้องเห็น <laughs> เอามาครับผมเราจะสุ่มสีแดงให้แล้วกันนะครับดูที่จะหมดกี่เพชรนะครับตอนนี้เรามีหนึ่งหนึ่งสองสี่แปดนะครับเดี๋ยวจำไว้ก่อนไปครับ มาบเขาให้หนึ่งสอง อุ้ยออกยากอยู่นะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นตู้ใหม่หรือเปล่าเลยออกยากเนี่ย เฮ้ยมาแล้วหนึ่งพิมพ์เขียวหนึ่งลูกแก้วด้วยเฮ้ยดีจัด โอ้โห เอาก็ได้อยู่ได้หนึ่งพิมพ์เขียวเอาได้สองพิมพ์เขียวเลยอุ้ยออกง่ายนะเนี่ยออกง่ายนะเนี่ยใช้สี่พิมพ์เขียวกับแปดลูกแก้วนี่ครับ อันนี้ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวปิดไว้ก่อนหนูหูชิบหายเลย แป๊บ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  โอ้โหได้อีกแล้วว่ะ ได้อีกแล้วว่ะแต่ไม่ได้ลูกแก้วเลยว่ะได้แต่พิมพ์เขียวอ่ะ อ้าวได้ลูกแก้วมาแล้วอีกหนึ่ง ได้ยากอยู่นะผมว่า อ้าวลูกแก้วมาอีกแล้วอุ้ย ขออภัยในความแบบว่า ไอ้นี่ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเป็นแบบว่าแบบไปดูหมิ่นนะครับเมื่อกี้ยังบอกว่าออกยากสักพักหนึ่งมันออกรัวๆเลยครับลูกแก้วพิมพ์เขียวลูกแก้วพิมพ์เขียวรัวๆเลยว่ะ ยังออกง่ายอยู่นะ น่ะลูกแก้วมาอีกแล้วเอาได้แล้วนะเนี่ย เนี่ยได้แล้วนะเนี่ย ว้าใครบอกออกยากกูถามจริงนี่สุ่มแป๊บเดียวมันออกแล้ว ออกแล้วทุกคนเออขออภัยในความดูหมิ่นด้วยนะครับเมื่อกี้บอกว่าออกยากมันออกทุกรอบเลยมันออกลูกแก้วพิมพ์เขียวลูกแก้วพิมพ์เขียวลูกแก้วพิมพ์เขียวรัวๆเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมสุ่มตัวนี้ให้อันหนึ่งอะ เอาไหมมันมันมันง่ายอยู่นะมันง่ายอยู่นะเมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่อะลบไปเก้าศูนย์สี่แปด ใช้ไปทั้งหมด สองพันสองร้อย เพชรครับทุกคน ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้น่าเกลียดนะอุ้ยมีของ top up ด้วยเหรอพี่อุ้ย ลายสักโอ้โห ถูกใจแล้วก็มีน้องหลามนะครับน้องหลามน้องหลามมีรอยสักกับน้องหลามด้วย อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะรอยสักใหม่ว่ะ เชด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 โคตรอันตราย ไอ้เหี้ยโคตรมาโคตรแบบโคตรมาเฟียเลยอะเฮ้ยผมชอบว่ะเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ยแต่ลายสักสวยอยู่นะ เอ้ามีอ๋อมีพิมพ์เขียวตรงนี้ด้วยเอ้า โอ้โหอินโดมีแต่ให้กูอย่างชอบเลยสโลแกนนี้ใช้ได้เสมอมาจริงว่ะอินโดมีแต่ให้ว่ะเฮ้ยเอาแล้วแลกได้เลยไหมเนี่ยอ๋อขาดหนึ่งลูกแก้วโอเคได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละหนึ่งดอกพอโอ้ยได้จริงด้วย โอ้ยได้จริงด้วยว่ะอินโดมีแต่ให้ โอ้โห จัดมาอีกสีหนึ่งครับผมสำหรับสีฟ้าครับจัดมาให้อีกสีหนึ่งเลยครับผมโอ้โหดีจัด เรามาสุ่มต่อนะครับผมในกิจกรรมตู้สุ่มนะครับรอบนี้เนี่ยเป็น รองเท้าหมีนะครับเป็นรองเท้าหมีนะครับผมมาเรามาดูดีกว่าว่าอินโดเนี่ยเขาจะมีแต่ให้หรือเปล่าไปครับ มับดอกแรกโอ้โหกระตุกกูก็นึกว่าจะได้ของมีสีทองหรือเปล่าว่างั้นเถอะไม่มีเลยว่ะ โอ้ยออกยากอยู่นะโอ้ยได้ยากอยู่นะ เอ้ามาแล้วเอ้าเฮ้ย เอาได้ชุดเลยเหรอ เอา เอาอีกแล้วว่ะเอาอีกแล้วว่ะอินโดมีแต่ให้ว่ะวู้ฮู้วู้ฮู้ เป็นไงเป็นไงมันออกง่ายเกินทุกคนผมมันออกง่ายเกินไปเว้ยบางทีอ่ะอ่ะมึงดูดิกูสุ่มสามทีอ่ะได้ชุดแล้วนี่ผมเล่น Free Fire เซิร์ฟเถื่อนปะเนี่ยทำไมมันออกของง่ายจังวะเออมึงดูไม่เป็น Free Fire เซิร์ฟหลักเลยอ่ะมึงเหมือนมึงเหมือนเป็นเซิร์ฟเถื่อนอ่ะ ทุกคนทุกคนเคยเล่นเกมเซิร์ฟเวอร์เถื่อนไหมเช่นแบบถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเกมออนไลน์ดังๆอ่ะผมไม่ยกตัวอย่างแล้วกันคือมันจะมีเซิร์ฟเวอร์จริงกับเซิร์ฟเวอร์เถื่อนเซิร์ฟเวอร์จริงเนี่ยเหมือนเหมือนกับเราเหมือนแบบว่าเวลาเราเติมเนี่ยมันจะเติมแล้วก็ไปสุ่มของจะได้ยากแล้วก็หาของยากแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เถื่อนเนี่ยคุณสามารถเรียกซื้อของ rare ๆได้เลยหรือว่าสุ่มของแล้วออกเลยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ประมาณเนี้ย เรียกกูนึกว่าเซิร์ฟเถื่อนทุกคนออกง่ายจังวะ เอาต่อครับเอารองเท้าซะหน่อย เอาเอากูพูดคำเดียวครั้งเดียวเลยบอกว่าขอรองเท้าซะหน่อยแล้วออกเลยแล้วสีขาวด้วย แล้วออกสีขาวด้วยเอาอีหยังกันครับเนี่ยเอา กูจะบ้าตายอ่ะสรุปเราเราได้แล้วนะเราได้แล้วนะเสื้อเสื้อที่ออกยากรองเท้าสีขาวที่สวยที่สุดในบรรดาสีถูกปะ เออในบรรดาสีเดี๋ยวผมให้สีอ่ะมีสีเหลืองกับสีขาวแล้วอ่ะคนใส่เยอะสุดแล้วถูกไหม เอาได้แล้ว สองทีเลย อะไรกันครับเนี่ย อ่ะเรามาดูในชุดของจระเข้กันหน่อยละกันนะครับผมคือในชุดนี้เนี่ยคนเขาใส่สีอะไรเยอะสุดดีกว่า ก็น่าจะสีนี้ปะน่าจะเป็นรองเท้าอ่ะอ่ะมีรองเท้ากับกางเกงอ่ะที่แบบสวยอ่ะถูกปะ เพราะว่ากางเกงนี้เนี่ยคนเขาก็ใส่กันผมก็นึงไงชอบใส่เหมือนกันเพราะว่ามันมีกระเป๋านะครับเนี่ยมีสองสีเนี่ยที่แบบใส่บ่อยๆหน่อย อืมแต่สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นรองเท้าเนี่ยคนก็จะใส่สีสีเขียวกับสีเทา ถูกไหม อืมเราสุ่ม evo ตัวนี้ด้วยดีกว่าอ่าเราสุ่มสีนี้ด้วยดีกว่าโอ้โหโอ้โหอันนี้เราสุ่มหมดแล้วนี่เราได้มาหมดแล้วนะครับ skin ปืนเราสุ่มไปแล้วอ่ะมารอบนี้เป็นทางด้านของชุดนะครับผม มับดอกแรก โอ้ยลูกแก้วมาสอง เฮ้ย อ้าวมาแล้วหนึ่งพิมพ์เขียว หนึ่งลูกแก้ว ไปต่อไปต่อ โอ้โหได้บัตรฟรีมาหนึ่ง โอ้หนึ่งลูกแก้วต้องได้พิมพ์เขียวแล้วไอ้หนุ่มพิมพ์เขียวออกยากแล้วเฮ้ย โอ้บอกพิมพ์เขียวออกยากก็ออกยากจริงว่ะอ้าวลูกแก้วมาอีกหนึ่ง ลูกแก้วมาอีกหนึ่งเดี๋ยวก่อนพิมพ์เขียวล่ะพิมพ์เขียวเอาพิมพ์เขียวมาด้วย โอ้โหมึงไม่ให้พิมพ์เขียวมาเลยล่ะโอ้ลูกแก้วมาเจ็ดแล้ว เออพิมพ์เขียวสวย เอาลูกแก้วมาแปดแล้วเอาเอาจะเลยละมึงเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันใช้เท่าไหร่อ๋อมันใช้สี่โอเคได้อยู่เอา เอาแล้วได้พิมพ์เขียวสองอันเลยเอาเอาสี่พอดีเป๊ะ เอาใครบอกผมดวงหมดครับคุณตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะ เราอยู่ในเซิร์ฟไหนเราอยู่ในเซิร์ฟอินโดมีแต่ให้ เราอยู่ในเซิร์ฟอินโดที่มีแต่ให้ครับน้องน้องจะบอกว่าพี่ดวงหมดได้ยังไงฮัลโหล ก็กดแลกกันไปเลยดิครับ โอ้โหได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วแล้วใส่เลยครับจอกนี้อือขออันนี้แล้วกันนะ โอ้โห เป็นไงเป็นไงพิมพ์เขียวแลกได้จริงเหรอเดี๋ยวดูหน่อยเซ อ๋อนี่ไงเออว่ะมันเอามาแลกได้นี่ว่ะโอ้โหสบายใจละมึงเอ้ยแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะหนึ่งพิมพ์เขียว สองพิมพ์เขียวเอาใช้เท่าไหร่ใช้สาม อ่ะสามพิมพ์เขียวเอาได้แล้วดิเอา หกลูกแก้วอ่ะโอ้หกลูกแก้วเลยเหรอโอ้เยอะจังเลยอ่ะชุดนี้ชุดนี้แลกได้ปะ เอาแลกไม่ได้ว่ะโถ่เอ้ยนึกว่าพิมพ์เขียวจะแลกได้ว่าจะสุ่มชุดนี้สักหน่อยอ่ะชุดวัวนะครับชุดวัวเนี่ยหกลูกแก้วนะครับเดี๋ยวไอ้ไม่ใช่วัวนี่มันม้าลายเอเวน วัวตรงไหนมึงเนี่ยมันม้าลายโว้ยมองไงก็ม้าลายมึงมองไงเป็นวัวมึงเห็นหน้ามันไหมเนี่ยหน้ามันเป็นม้าลายชัดๆมึงบอกเป็นวัวได้ยังไง เออ มาครับ มาบหนึ่งลูกแก้ว อ้าวพิมพ์เขียวมาสี่แล้ว สามลูกแก้วสี่ลูกแก้วห้าลูกแก้ว เจ็ดแปดเอาเจ็ดลูกแก้วเลยว่ะเฮ้ยขาดเอาเลยเอาเลยเลยว่ะเอา โอ้โหมึงเอามึงดูดิอ่ะเอาทุกคนดูดิผมนึกว่าผมอยู่ใน Free Fire เซิร์ฟเถื่อนนะทุกคนมันออกของง่ายมากอ่ะ เออมันออกของง่ายจริง ได้มาแล้วครับผมเนี่ยชื่อมันก็เขียนอยู่ว่า zebra มองไงเป็นวัววะ โอ้ยแต่กล่องไฟนี่ก็น่าแลกเหมือนกันนะพอแล้ว <laughs> โอ้พอแล้วเว้ยเอามีอะไรให้สุ่มอีกถ้าทอร์นาโดอ้าวถ้าทอร์นาโดเราสุ่มไปแล้วใช่ปะล่ะแต่ว่าอันนี้มันอีกเซิร์ฟหนึ่งไงคนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจัดซะหน่อยละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้อ่ะถ้าทอร์นาโดจัดมา เก้า spin อืมนั่นไงสี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า เฮ้ย ได้อะไรอ๋อได้รถปะโถ รถก็ยังได้อยู่อะแล้วก็เอาท่ามาครับผม มับเขาให้อืม ลืมลำลืมลำกูเนี่ยเสียเงินลืมลำเลยแหละวันนี้อ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมกล่องสัตว์เลี้ยงสองกล่องไปไม่ได้อะไร skin ปืนไปยี่สิบสี่วัน ฟาร์มาสไปยี่สิบสี่วันสัตว์เลี้ยงอีกแล้วเจ็ดกล่องบึ๊บเอ้าได้มาเป็น แมว skin ปืนโอ้โหแต่ skin ปืนออกยากนะว่าเป็นกล่องชุดอะกล่องชุดจะออกง่ายนี่ครับ สามวัน หนึ่งวันเอาชุดหน่อยโอ้โหสามวัน ชุดเต่าสามวัน ไปครับโอ้โหสามวันไปสามวันอีกแล้วสามวันเฮ้ยเดี๋ยวเจ็ดวันเออก็ยังดี สามวัน สามวันอีกแล้ว หมวกล่ะเออออกสักอันหนึ่งก็ยังดี ยังน้อยก็ได้ถาวรไปครับผมเอ้าลูกซองถาวรมาอีกเอ้ยก็ยังมีดวงอยู่นี่หว่ายังใช้ได้อยู่ กล่องสุดท้ายสามวัน แล้วก็เปิดชุดใหม่มับเขาให้สวย มีอะไรอีกไหม อุ้ยนี่ห้าสิบสี่ชุดแล้วนะนี่ถือว่าเยอะนะ อืมอันนี้คืออะไรอ่ะเอากิจกรรมลดราคาเอาที่ผมยังไม่มีเหรอเสื้อตัวนี้มียังวะยังไม่มีว่ะอุ้ยแต่แต่เสื้อที่ผมมีในในเซิร์ฟนี้คือถือว่าหล่อทุกตัวนะเอาจริง นี่ถือว่ามีน้อยแต่ก็คือหล่ออ่ะคือใส่แล้วหล่ออ่ะเอามาครับผมไหนๆก็มาแล้วอุ้ยมี ice wall ด้วยเหรอเอาผมเพิ่งรู้นะว่ามี ice wall ด้วยถ้างั้นเราก็ซื้อเอ่อซื้อ ice wall หนึ่งซื้ออ่า skin ปืนหนึ่งอ่ะชุดผู้หญิงเอาไหมประเด็นอะต้องเอาไหม ต้องเอาไหมเนี่ยแต่ซื้อ ไอ ดี นี้ก็เอาไปแจกอยู่ดีนะเอาจริงๆอะ เออเราจะแจก ไอ ดี นี้ในวันเสาร์นะครับคลิปนี้น่าจะ on air ก่อนอยู่แล้วเพราะว่าผมจะลง acc ใหม่ไง อ่ะแล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะ แล้วก็ซื้อไปในราคาเก้าเพชรด้วยอ่าลืมลำลืมลำลืมลำกูเนี่ยลืมลำเลย เสียเพชรกันลืมลำเลยครับ อ่ะเปิดกันหน่อยบึ้ม อุ้ยสวยๆ ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ได้ไปเนาะวันเสาร์นี้นะครับผม ไอ ดี นี้ผมจะแจกนะครับใน ไอ ดี เซิร์ฟอินโดนะจ๊ะเสื้อขาดอีกหนึ่งลูกแก้วเหรอไหนวะ อ๋อ นี่ไงใช่ไหม ถ้าเราสุ่มได้หนึ่งลูกแก้วเราก็จะได้เสื้อไอตัวนี้ไปอีกหนึ่งตัวถูกป่ะเราจะสุ่มอีกเหรอสุ่มไงอ่ะเอ้ยเรามีบัตรฟรีอีโวนี่ว่านี่ไงล่ะหนึ่งลูกแก้วได้ละอ่ะมีบัตรฟรีพอดีเลยหรือว่าเราจะสุ่ม skin ปืนเพิ่มแต่ skin ปืนก็พอแล้ว skin ปืนผมว่าไอ้ไอ้เนี่ยก็สวยอยู่แหละแต่ว่าก็เฉยๆอะหรือว่าเราจะเอาชุดให้ เนี่ยเอาสีเขียวก็ได้นะเผื่อบางบางคนชอบไงแต่ผมรู้สึกว่าสีไหนก็ไม่เคยสวยเลยว่ะมันไม่มีสีไหนที่มันสวยเลยอ่ะไอ้เหี้ยเอาจริงงั้นเราแลกอันนี้ดีกว่าอย่างน้อยมันก็อย่างน้อยมันก็อาจจะมีคนชอบใส่ก็ได้อ่ะแลกไป อ่ะเปิดไปครับผมอ่ะมีกิจกรรมอะไรอีกไหม จัดมาดิจัดมาดิมีกิจกรรมอะไรอีกไหมอันนี้คืออะไรขายเลยเหรอว้าวขายเลยว่ะเอามีเสื้อมี ice wall ลดราคาด้วยอันนี้กิจกรรมใหม่เหรอ อ้าวกิจกรรมให้กูเล่นอีกแล้วเป็นกิจกรรมแบบว่าอ่าโยนระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ มันกดมันกดมันกดไม่ได้เดี๋ยวเฮ้ยอ๋อเขากดได้อยู่โอเคไม่ต้องสอนก็ได้ครับรู้แล้วครับว่าเสียเงินน่ะไม่ต้องสอนหรอก ไหนลองเล่นซิเก้ากดข้ามแอนิเมชันไป ต้ม ได้กล่องอีหยังวะนะ ไปครับผมลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้ม อ้าวมึงโยนโดนโดนตรงกลางแล้วมึงมาได้กล่องขวาล่างคืออะไรอ่ะ นี่มึงหลอกกูแล้วเนี่ย อ่ะผมกดข้ามก่อนมันรู้สึกมันช้าหกสิบเก้าเพชรไปจัดไปเก้าสิบเก้าจัดไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจัดไปสองร้อยเก้าสิบเก้าจัดไปสี่ร้อยเวนกูเหมาตู้ปะเนี่ยเอาละเพชรหมดแล้ว สุ่มเพลินเกินเพชรหมดโอ้โหเอ้ยดอกสุดท้ายทำไมมึงไม่ได้ชุด โอ้โห จบแล้วเฮียพันเพชรหมดหมดแบบรวดเร็วยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเพชรหมดซะแล้วอ่ะมาสุ่มของหน่อยดีกว่า มีอะไรที่มันได้บ้างเนี่ยเอ้ากล่องเดียวก็ได้หมวกแล้วเนี่ยเอาจะเลยละอ่ะกล่องเดียวนะได้ไหมดู โอ้โหได้หน้าสามวันโอ้โหเอ้ยอุตส่าห์คาดหวังไว้นึกว่าจะได้ของ อ่ะหมดนะครับหมดเกลี้ยงแล้วสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้วันนี้คืออะไรอ่ะกระเป๋า ที่ล็อกไว้คืออะไรอ่ะกระเป๋าล็อกไว้แล้วมึงมึงเอามาเข้ามาอยู่ในกระเป๋าทำไมเนี่ยมึงล็อกไว้ทำไมอ่ะ คือยังไงคือใส่ไม่ได้ว่างั้นเถอะ อุ้ยแต่เปลี่ยนสีได้ด้วย ถูกป่ะมันเปลี่ยนสีได้ใช่ป่ะสักพักเป็นสีแดงสักพักเป็นสี สีฟ้า แล้วมันเปลี่ยนสีในโอกาสอะไรอ่ะเออว่ะมันเปลี่ยนสีในเนื่องโอกาสอะไรวะทุกคนอยู่ดีๆมันก็เปลี่ยนสีอ่ะ หมดแล้วเนาะไม่น่ามีอะไรละอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสุ่มของในเซิร์ฟอินโดนีเซียสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าอย่าลืมนะ เข้ามาตรวจสอบได้ที่หน้า Fanpage ผมนะครับเดี๋ยวผมจะแจก ไอ ดี นี้ให้นะครับของรางวัลก็ตามที่เห็นนะครับ skin ปืนเนี่ยตอนนี้มีอยู่เจ็ดสิบกระบอกนะครับก็ skin ปืนหลักพอได้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับผมยิงอ่าเป็นยิงแม่นหนึ่งนะครับ skin ปืนไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่นะอ่า เอ เค ยิงเร็วสอง นะครับ เอ็ม สิบสี่ ยิงเร็วสองซากาไททันยิงเร็วสอง นะครับกอซ่าเอาเป็นเป็นเช่าไม่นับแล้วกันอ่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด ยิงเร็วสองอันนี้คือถาวรหมดนะ อันนี้เป็นเช่านะครับข้ามไปอันไหนเช่าก็ข้ามไปนะครับล่าสุดเพิ่งสุ่มมาเลย aug evo นะครับตัวใหม่นะครับมี damage สอง rank หนึ่งแล้วก็มียิงเร็วหนึ่ง rank สองนะครับก็เลือกเอาว่าจะใช้อันไหนสำหรับผมเนี่ยก็ได้ทั้งคู่นะครับได้ทั้งคู่เลยแต่ว่าผมจะชอบตัวนี้ซะมากกว่าผมก็เลยสุ่มให้สองสีเลย อ่าคิงฟิตนะครับไม่ถาวรตัวนี้เป็นทางด้านของ พาราฟอลนะครับถาวรนะครับเอาแล้วมีทุกสีด้วยวะเฮ้ย มึงสุ่มมาทำไมทุกสีวะเนี่ยอ่ะเป็น damage สองนะครับกับจอเกาะหนึ่งอ่า เอส เค ใหม่ถาวรใหม่ถาวรอ่าตัวนี้มีถาวรสองกระบอกนะครับในทางด้านของ Woodpecker นะครับผมอ่าก็เลือกใช้ได้นะครับ ลูก ลูกซองอ่ายังไม่ใช่ลูกซอง เอส เอ็ม จี ก่อนนะครับผม ยู เอ็ม พี เป็นยิงเร็วสองอ่าดี เอ็ม พี ห้า ยิงเร็วสองก็ดีไปอีกนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีในส่วนของ วี เอส เอส นะครับ เอ็ม พี สี่สิบ damage สองยิงเร็วหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีอีกนะครับนี่ตัวนี้เป็น rank สองนะครับกับยิงแม่นหนึ่งก็พอได้พอได้นี่ถือว่าพอได้ ทอมสันนะครับไม่มีเนี่ยครับ shotgun เนี่ย shotgun ล่าสุดไปสุ่มมาแล้ว หรือว่าไปซื้อมาเลยก็ว่าได้นะครับเป็น ตัวอาเวกนะครับผม damage สองนะครับ reload หนึ่งอ่า SPAS ไม่มีลูกซองควงนะครับเป็น rank สองนะครับ Mag Seven ไม่มีแล้วก็ Charge Buster นะครับผมเป็น rank สองแต่ว่าช่วงหลังก็คนก็ไม่ค่อยเจอปืนเท่าไหร่นะครับต้องไปท้ายวงไม่ว่าจะเป็น Air Drop หรือว่าตู้ม่วงนะครับจะมีให้เราซื้ออยู่นะครับ เอ ดับเบิลยู ใช้ได้อยู่เป็นยิงเร็วสองนะครับคาเก้าแปดไม่มี Barrett นะครับเป็นเจาะเกราะสองนี่ถือว่าเป็น skin พื้นฐานที่ใช้ได้เลยนะ จริงใครได้ไปเนี่ยเผลอๆมึงไม่ต้องเติมก็ได้ถ้ามึงไม่ได้แบบอยากจะได้ของใหม่อย่างเงี้ยอืม คาตานะนะครับมีอยู่สามตัวอ่าคาตานะมีอยู่สามตัวให้นะครับแล้วก็เคียวกระทะไม่มี อ่าหมัดมีสองอันนะครับมีหมัด dagger อ่ามีหมัด dagger นี่ครับผมแล้วก็เป็นในหน้าของ ember นะครับมีสองตัวนี่เท่ๆหล่อๆ cool ๆอ่าใส่ไปด้วยอ่ะ ระเบิดประมาณนี้นะ จริงๆผมก็ชอบตัวนี้มากกว่านะแต่ว่าถ้าเอาแบบ สวยๆก็ตัวนี้น่าดีกว่าอ่ะ เป็นไงเอาคุ้มป่ะเอาผมถามแค่นี้ว่าคุ้มไหมส่วนกติกาเนี่ยเราเราค่อยไปติดตามที่หน้า Fanpage เอานะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละจ้า แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู